สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มื้อนี้สาวสิพาพี่ๆน้องๆออกมาย่างเล่นข้างนอกเนาะจ้ามื้อนี้สิพามาเบิ่งแผงโซลาร์เซลล์ของหมู่บ้านเนาะที่อยู่ข้างนอกเห็นบ่ เนี่ย เขาเฮ็ดเป็น เป็นพื้นที่ใหญ่ๆเลยเนาะจ้าเฮ็ดเป็นแผงโซลาร์เซลล์ไว้สำหรับ ผลิตพลังงานไฟฟ้าไว้ใช้เนาะแล้วข้างล่างแผงโซลาร์เซลล์เห็นบ่จ้าสิเป็นแกะ เป็นฝูงแกะที่เขาเอามาไว้ให้กินหญ้าเนาะจ้ากินหญ้าอยู่ในแผงโซลาร์เซลล์นี่ล่ะจ้ามันสิได้บ่ขึ้นรกเนาะ เห็นบ่ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเนาะจ้า มื้อนี้ฝนบ่ตกก็เลยมาถ่ายได้ พอดีอยู่ติดถนนกับติดทางรถไฟเนาะจ้าเสียงมันก็เลยสิดังแน่เนาะ และนี่ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ของหมู่บ้านเนาะจ้า เขาสิเฮ็ดไว้เพื่อผลิต กระแสไฟฟ้าไว้เก็บ ไว้ใช้หรือไว้ขายเนาะจ้า ข้างในแผงโซลาร์เซลล์นี่เขาก็สิมี มีแกะเนาะจ้าเลี้ยงไว้ให้มันมากินหญ้าเนาะ มากินหญ้าหญ้าสิได้บ่ขึ้นรกเนาะจ้า แล้วก็มีตัวนี้อยู่อีกตัวหนึ่ง ภาษาเยอรมันเอิ้น Esel แต่ว่าภาษาไทยเอิ้นอีหยังบ่รู้ <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล หนาวไหมคะ อืม นี่ก็เป็นฝูงแกะเนาะจ้ะฝูงแกะที่เขาเลี้ยงอยู่ใน แผงโซลาร์เซลล์นี่เนาะเขาเลี้ยงให้มันกินหญ้าหญ้ามันสิได้บ่รกเนาะจ้ะ เนี่ย เขาก็กินหญ้าอยู่นี่เห็นบ่ นี่เนาะก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่ มีหม่องนี้ แล้วมีออกไปอีกจ้ะ ตรงนั้น ก็เฮ็ดในพื้นที่เป็นไร่เลยเนาะจ้ะ ไว้สำหรับ ผลิตกระแสไฟฟ้าเนาะ นี่ก็เป็นที่เขาไว้ให้แกะมันกินเนาะจ้ะหญ้าแกะมันก็สิอยู่เทิงฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะ นี่ สิพายางไปเบิ่ง ดีเนาะจ้าที่เป็นแผงโซล่าเซลล์ของหมู่บ้านเนาะ ที่เขาเฮ็ดขึ้นมา เพื่อ ผลิตกระแสไฟฟ้าไว้ใช้เนาะจ้า ที่เหลือเขาก็ไปขายเนาะ เขาก็รณรงค์ให้ใช้ พลังงานที่สะอาดเนาะจ้าจากแสงอาทิตย์ เนี่ยแผงโซล่าเซลล์ทั้งนั้นเลย ก็สิเป็นของหมู่บ้านเนาะจ้าเขาสิเฮ็ดไว้เนาะ ในภาษาเยอรมันเอิ่นของกะไม้เด้อ แล้วใน ในแผงโซลาร์เซลล์นี่เขาอ้อมรั้วไว้เขาก็สิเลี้ยง พวกแกะนี่จ้ะ มาไว้ให้กินหญ้าเนาะมันสิได้บ่รก เนี่ย ก็สิมีเอเซนอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มีแกะเนาะจ้ะ แกะเขาก็สิกินหญ้าที่อยู่ ในนี่เนาะหญ้ามันก็สิบ่ได้ขึ้นสูง เขาเฮ็ดเป็นแผงโซล่าเซลล์ขนาดใหญ่เลยเนาะจ้ะ เนี่ย มื้อนี้ครึ้มฝนเนาะจ้ะอากาศเย็นพร้อม แต่ว่าฝนบ่ตก ที่ผ่านมาฝนตกติดต่อกันหลายมื้อเนาะจ้ะ ฝนตกติดต่อกันแบบ สามสี่ มื้อเนาะ แกะกะแนม แกะตัวนี้ขนสีน้ำตาลเนาะจ้ะขนบ่ได้เป็นสีขาวเนาะ เนี่ย เขาก็สิกินหญ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> หนาวไหมคะ ตัวบักใหญ่เลยเนาะจ้ะ ตัวอื่นก็กินหญ้าไป รุ่นนี้ยังบ่ทันใหญ่ ยังตัวน้อยๆ ก็สิมีกองเฟืองอยู่หม้องหั้นเนาะจ้ะแล้วก็เป็นฮ่ม เขาก็สิไปอยู่ใต้ แผงโซล่าเซลล์แหน่แล้วก็กินหญ้าอยู่แถวนี้แหละจ้ะ อุ้ยกลัวคนด้วยเหรอ พอดี น้ำมูกไหลเนาะจ้ะ บ่ได้มีแครอทมาให้เนาะ ไม่ได้มีหญ้ามาให้ด้วย ตัวอื่นเขาก็กินหญ้าอยู่เนาะเนี่ย ดีเนาะจ้าบ่ต้องใส่เครื่องตัดหญ้ามาตัด เอาแกะมาปล่อยไว้มันก็กินหญ้าเกลี้ยงแล้วเนาะ นี่ตัวหนึ่งกำลังเดินมา โอ้สองตัว กำลังเดินมา เลี้ยงแบบนี้เลี้ยงหน้ากระดานกินหญ้าหญ้าเกลี้ยงหมดเลยจ้ะเห็นบ่ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ แล้วก็มีเอเซนอยู่ตัวหนึ่งเนาะจ้ะ กำลังเล็มกินหญ้าอยู่ เนี่ย เขาก็เล็มกินหญ้าคืองัวคือควายบ้านเฮาเนาะจ้ะ ข้างนอกก็หนาวค่ะมื้อนี้ จมูกแดง หูเย็นแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวก็สิขอจบคลิปแค่นี้เนาะค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนำแน่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ หนาวแล้วหนาวแล้วกลับบ้าน รถไฟมาพอดี